ลูกคนงานเลยพี่น้องกู้ขึ้นได้บ่อไล่ไปอยู่ในเัษนกลิ้เส้นอ่ะเป็นหน่วยซ้ำพยุขาอแล้วมันถือพยุมะเขือมันเสียเป็นพี่น้องมะเขือสิบเอ็ดต้นเออสิบต้นไหม ีแม่นเนต11ต้นเก็บดดได้โบแมนน่อยพี่น้องเยอะมากมายเขือนน้อยอยู่อันนนี้ก็มีหลายเขือเขียวน้อยหนาตั้งลึง เดี๋ยวสิพาเลาะสวนก่ไล่แล้วมันบบได้อันนั่นในสิพาไทยอันวีดีโอเด็ดอันนี่นะเอา้านี่แต่สิเป็นสวนพักสวนครัวมีผักอินผักขยง เคืือเขาหอหรือว่าอันภาษาไทยว่านบุรเพชรพักบุ้งจีนแต่ล่าปลูก <c oughs> นี่ก็จะเป็นคาเหลืองปลูกไว้เห็ดกินสดใส่อันปลาซับนี่ก็เป็นหมวกเอามาอันกลางหฮมใหม่อันกล้องหนึ่งนับนะพี่น้องนเก็บแล้วละ่ะมักเขือ แต่ก็ยังลูกหลายอยู่อ้าวลูกมันคือกองแอดแ็ดอยู่ฝืนอีกสามมือเก็บได้อีกนี่สวนพริกสวนพริกเบิ่งไปล้วัวพี่น้อง มมีเวลาม 1941, ันอีซีได้ไปส่งคุณซายอยู่หงเหียนพาหลาะสวนแต่เศร้าแบบรัวๆมีไอ้ลกเยอะมากเบิ้งพริกเบิ้งพริกเริ่มซุกและพริกและเริ่มเลื้งแล้วนีต้นต้นไอพี่น้อง เยอะแยะมากมายเยอะลูกหลานเยอะเหมือนกับเจ้าของสวนเลยจ้าบ่งสวนสวนพักสวนมีนะพี่น้องอุย แล้วกล่องก่องของเรามันไม่ให้ควมร่วมมือมกระสิเป็นหมากมะละนี่มีซาลีด้วยต้นซาลีกำะั่งออกลูกแล้วจะได้กินมะละสุก เรื่องนี้ครับกจะสมีผักหอมต่างๆผักขยแยงสับตะไคร้นี่ต้นตะไคร้พี่น้องแพลวแพลวแพลวเซลามิกโต้โซจุอืมเคลือเคลือบรวมเคลือเทศ เก็บไปแหละกระตาตะก้าหนึ่งแล้วมีก็สิเป็นตะไคร้ตะไคร้ปีนี้ปลูกเยอะพอล้วมีเสื้อมันเยอะมีพันธุ์มันนี้ํำลึงมีแรงก็จะเก็บํำลึงบะฮูจังโมงสิกลับมาแต่ส่งคุณทรายกระสิออกมาเก็บออ,อ,ยยอ,ออ้เหื่อไหลไข่ยศพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาลัวๆ มึงไปรัวรัวรั่วมีมึงยอดตำลึงเต็มน,นี่ที่เป็นสุกี้นี่นี่ลูกลูกมันเก็บไปแหละก่อนสองลูกแบยัางใหญ่พี่น้องสีผ้าปเปิงเฮด <c ười> แต่บบเมนเฮดกินเ้อจะเฮดพี่บีอะเฮดละงาตัวเงินนี่ เมื่ออื่นโมแน่อาจสิพ้อาไปเก็บเห็ดอยู่บ้านคุณยิงแม่นี่จะเป็นอานทั่วฟักยาวกำลังทั่วพักยาวกำลังออกมัออกลูกอยู่จ้าปีปอยคือต้นมักเหลืองเนี่ยปลูกไว้ให้อัน มาทัวปไว้ให้ทัวให้บวกลา้านนี่พี่น้องนี่ดกบกเกินท้าเดือนสิงหาได้กินแน่นอนลูก้าจองไว้เลยจ้านานดอกเต็มกระสิเป็น แตงโมแต่ยังไมเห็นแจกลู่เลยแตงโมปนีนี้มีกระสิเป็นแตงกวาแตงกวาในฮักลงเมื่อก่อนอะ่ะพี่เอาลงิปให้เบิ่งมื่อก่อนน่ะพี่น้องาทาสิมาปั้มึ้นเมื่อวานเนี่ยครับคุณสามีเอาโบเมตรปั้มสามีเดือปั้มปั้มมันข้างอันเนี่ยปั้มข้างอัน แตงกวตัวตมวหมากมันจะเก็บออกไปเบิดหมางนู่นหมากใหญ่เก็บออกไปเบิดแหละเพราะว่าบปมขึ้นแร่นมันอันนั่นไปซูนันสิบอัใหญ่กระปิดเอาในกระสีเป็นทัวทั่วภ่มิเนาะทัวภ่มิสาลาคันภาษาไทยกระสีว่าทัวนั่งทัวนั่งทัวนั่งแตงกวัวกระสีมีลูก เป็นรอบสองและทัวนั่งทัวรทุ่มพี่น้องลูกมันหลายเกินมันเลยบใหญ่ออกลูกเยอ,ะ,อะสิประมาณนี้ซอกแตงโมนํากันพี่น้องแตงโมแตงโมแตงโม กลังจออยู่พี่น้งนองบเบิ่เดอยามาสิเนเู้้เฒ่าเพื่อนว่าท่นเห็นแตงโมหน่อยนละหามไปท่วงเดียวมันชิ่นเ้หามไปซูนไปต้องเดียวมันเน้่าประมาณนี้แล้วนี่เรื้องนี้หมากสิงานทัวนะเพราะว่า คือมันหา่างอยู่เทิงแบบมันพี่พ,พ่อพีน้องบวบแต่ตอนนี้ถือกันซาลี่ครับควบคุมเนื้อถีไปหมดแล้วบวบค่อยเห็นพ,พี่น้องยงลูกมันไว้เอาไว้ทาพันมันเอาแนว มันต้นซาลี่หัยพี่น้องถั่วม่อนวยแอรยสูงคักคันสิเทียบใส่มือกล้องนี่นะตัวสูงสๆนะสองต่อซาลี่เนี่ยถว่าวสูงคักแท้แต่ว่าต้นหนึ่งนี่มันสิออกอยู่ประมาณสามมานหืนเดพพี่น้องนี่หนึ่งสองสามกำลัง ผอดมานเลยตี่สิบเป็นหน้าบ้านปีนี้ไม่น่าอนอกดอกแมวตัวนี้นะแต่ดอกงามดาวเรืองดาวเรืองใ่ใช่ดาร์โรยนะจ๊ะดาวเรืองดาวเรือง,ดอ,งดอกแล้วกำลัง มีกรสีเป็นต้นมะกรูตั้งอยู่หน้าบ้านแต่ตอนนี้ถือต้นดาวเรืองควบคุมไปหมดแล้วปกคุมเหงาไปหมดแล้วกำลังอีดอกอ่ดี่เนอ้องจีแตอเนี้มาทำกันอยู่ไหนนะมันออกมาปลาหยาบแล้วตัดหยาบยากดอกสวยๆจ้า สวยงานตามทองเหลืองดอกสวยแต่ออกดอกซ่าไม่เป็นไรรอได้เรารอได้ฉันจะซ่าเราก็รอได้นะพี่น้องเพื่อความสวยความงามนผลของดอกไม้จ้าไม่น่าเชื่อลอง เกสิบเป็นหน้าบ้านต้นกเกษตรเน่กสิิเป็นต้นส้มกำลังได้มาใหม่ดอกสีแดงดอกสีแดงรอดรุ่นพี่น้องว่าคอยสีปลูกเข็นบอสีแดงนีกเกษตรกำลังกำลังออก เวลาออกมากนี่ก็สิเป็นอันออียงภาษาไทยว่าต้นสเล็เตดอกสเล็เตหรือว่าภาษาลาวก็เอื่นดอกไสเหินดอกไสเหิน,นสีปกคลุมด้วยดาวเรืองมิกสิเป็นมะลิต้นมะลิ ดอกแบบต้นน้อยๆพิ้งวิ่งแตกันยี่ดอกแบบเด้อพี่น้องนังเลิกนี่เกิดเองอยู่นี่ทัวทัวพุม่มอว่าทัวนั่งต้นทัวนั่งเปลเป็นทัวผักยาวนี่ดาวระยงสูงในพี่น้องเบิง่ง งายออกมาข้างนอกหมดทั้งแรงเป็นว่างข้างกลางว่างเลยอีกสี่เป็นดอกไม้หน้าบ้านมีกระสี่เป็นซุ้มของอ,อันชันดอกอันชันปลูกปีแรกปลูกปีที่แรกเล็กพี่น้องอันชันอันชันอันนี้ปลูก แต่บ่ฮูซื้อแซมมี่ถ้าคขามาเบิ่งอันยูทูบป,ป้าบอกซื้อมาเนเดอร์เขาเอาิ้นเอิ้นอย่างนี้น่ะป้าบ่ฮูซื้อได้เนี่ยป้าจ่าปลูกเป็นดอกเยอะมากมากนะแซมมี่นี่1หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกำลังดอกกำลังสิออกเจ็ดดอกเลยพี่น้องสีเห็น เซียน<ส>ต้นนั้นบ่นี่ถ้ามันบานพร้อมกันนะนี่ก็สิเป็นอ่ีหยใบเตยทางจอรเค้ดอกไม้สีสวยงามมากมายสีสันสวยงามตามตน้นเรือนดอมหอมกายก็สิเป็นเป็นว่านว่านสนีจันทร์ สิเป็นว่านสเสนจันมันมีตัวผู้ตัวแม่วอวสังต้นดอกไม้ค่ะเปิ้ลนี่ใบมันถิ่มใบมันเยอะมากจ้าฟิดกี่บอกตู้เย็นได้มาใส่แล้วบอกดับเบิลเช็คโอเคแน่ชัวร์กับเอเวอร์ทิ้งบอกคุณสายเปิ้น ตอนสีออกเดี่ยไปหอดเครงทางว่าลืมนน่นนี่นั้นพี่น้องเคี่ยๆตอนนี้ร้อนมากเคี้ยวๆเออเก็บเพราะว่าบอกหัวหนาแล้วว่าจะเอาไปตอนหัวหนา้าวันจันนี่จี๊ได้มาถอนทิ้งะลยพี่น้องเอ๋ยใครมาซอย แหงลงแขกถอนต้นหอมซอยได้เด้วยลิปประมาณนี้เอาไว้เจอะกันใหมคลิดหน้าพี่น้องเราเริ่มจากเบิรงลูกเยอะมากมาพักไช่หรือว่าหมักมะละ มันละใหญ่มีโซนแบบมันละนละี่คือโซนค่ะเป็นรอบๆพี่น้องสวนครัวหนูคิทเช่นถักกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้หนเด้อพี่น้องสิพามาจบคลิปอยู่มองดอกไม้ดอกผักอีฮีนผักอีฮีนอบ บ้านนอกบ้านนาคินฮอดบ้านนั้นล้วเห็นผักอีหินเบึงดอกผักอีหินพี่น้องสวยงามโอเคจบคลิปไว้เท่านี้จ้ามุนาคะเบ่งใหม่บม,มียังแหละกับสิผ้าเบ,บ่งสวนครัวผ้าเบ,บ่งอันผักสวนครัวผ้าเบ,บ่งเฮือนครัวหนูคิิเชน่นประมาณนี้แหละยามนี้มาก็ได้ คพี่น้องเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้ในเด้อพี่น้องกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊กดติดตามให้แนจ้าสบายดีสวัสดีค่ะเฮลิลบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเอ everyone see you next time I gonna make another tour next time on my ก็ดนโอเคไยบ้ายจ้ะ